โกด902นะคะตัวนี้ มา โกส902เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะแตกต่างกับตัว901ยังไงนะคะ
902
จะได้อธิบายลูกค้าถูกว่า มันต่างกันยังไงอะ902เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดมาให้นะคะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดมาให้
ว้าว
เมื่อกี้ค้าชายหญิงใช่ไหมตัวนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน
ว้าว
ว้าว
สีค
สวยนะเนี่ย
ือที่ แค่ก้อน แค่เปิดกระสอบมาก็คือเลิศแล้วนะ
902มีแค่8ลูกนะคะลูกค้า90กิโลเมื่อกี้80โลนะแต่ว่าอันนี้รุ่น902มี
8
90กิโลกรัมแล้วก็8ลูกนะคะลูกค้า
มี8 ลูกเมื่อกี้ดูมาเมื่อกี้
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
ใช่จ้ะ
4,500 บาทนะคะลูกค้านะ 4,500 บาท
นี่
เมื่อกี้จะมีความรู้สึกเหมือนมีความผ้าไหมพรมผสมผ้าวู
ใช่ถูกต้อง
นะคะ ไหมพรมผสมวูแล้วก็ค้าชายหญิงแต่ว่าเดี๋ยวมาดูอันนี้กันว่าจะยังไงมีแค่8ลูกนะลูกค้า
ไหมพรมผสมบู ใช่
ใครจะเหมาก็เตรียมเหมาได้เลยลูกค้าค่ะ
ว้าวอุ๊ย จะคนลุก
สวยสวยนี่มา
อุ๊ยอุ๊ย3ตัวนี้คือยังไง
แป๊บนึง มีปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
อุ๊ย ขนลุก
ใช่ปะเนี่ย
ขนลุกนะ ขนลุกขนลุก
เปิดมาตอนแรกได้หลุยส์วิตตองแม่
หลุยวิตตองโอ้โหแล้วตรงนี้
หนูรีดดีๆรีดข้างหน้าดีๆรีดข้างหน้าดีๆเดี๋ยวนะโทษนะลูกค้าใครจะ
ขออนุญาตจับนะคะขออนุญาตจับ
F รีวิว F ด่วน
โทษนะ โทษนะ
ด่วนด่วนเลยค่ะตอนนี้มีแค่8ลูกอยากเหมาเหมาเลยค่ะ
โอ้โห นี่จับของแพงนะนะ
พี่ซอฟอยู่ไหนพี่ซอฟมาดูเร็วพี่ซอฟอยู่ไหมเอ่ย พี่ซอฟมาเอาลูกนี้เร็ว
พี่ซอฟคือแบบ ว้าว
ลูกค้า
โค้ด 902ใช่
พี่มิกกี้ได้แล้วรีวิวให้พี่มิกกี้แคปหน่อยค่ะ
ฮะ
ให้พี่มิกกี้แคปหน่อยรับรีวิวไวมาก
อ่ะ มาค่ะคุณพี่เริ่มเลย
แรงนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะพี่แคบแล้วก็ดัน1ให้ด้วย
และจะบอกว่ามีแค่8ลูกตอนนี้เหลือ 7 แล้วนะคะลูกค้า
ถูกต้องมีแค่ 8ลูกนะ
โอเคพี่มิกกี้ ดัน1เรียบร้อยแล้วหนูขอโชว์ผ้าต่อนะตอนนี้ว่างอีกแค่7ก้อนลูกค้าเดี๋ยวมาดูงานกันลูกค้า
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้เป็นงานเสื้อไหมพรมรหัส
อุ้ยน่ารักมาก
902ค่ะลูกค้าค่ะคิ้วมาก คิ้วมากแม่นะคะ Global Work ค่ะ
โกโบเวิร์ก
เนี่ยลูกค้าลองดูสไตล์ลองดูแบบ
ย้ำหน่อยว่าโค้ดเดี๋ยวลูกค้าสับสน
นะคะ
<laughs>
อันนี้งานโกดนะลูกค้าอันนี้ป้ายโกดนะ
รหัสจะเหมือน KWE
ใช่รหัสมันจะคล้ายๆ KWE เลยลูกค้านะคะแต่ว่าอันเนี้ยเวลาลูกค้าสั่งลูกค้าแจ้งด้วยว่า
ว้าว
รับป้ายโกดนะเพราะว่า KWE ตอนนี้ของหมดแล้วนะคะลูกค้านะนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะเป็นเสื้อไหมพรมป้ายโกดรหัส
น่ารักอ่ะ
902 ราคา
อุ้ย
4,500 บาทรีวิวโซเอาแล้วค่ะ
งานน่ารักมากเลย
งานน่ารักนะคะไหมพรมเส้นใหญ่
คนลุก คนลุกเลย
ไหมพรมเส้นเล็กค่ะผสมงานปงงานเปียอุ้ย
โอ้โห
น่ารักมาก
เขาเป็นความแฟชั่นน่ะลูกค้า
น่ารักนะใครอยากเหมาเหมาเลยลูกค้าตัวนี้
อุ๊ย น่ารักอ่ะ
สีม่วง สีเนี่ยงานเปียน้องบีทเอามาใกล้ๆเลย
งานเปีย อุ้ยอิงนี่
งานเปียงานใจ นะคะ
อุ้ยสีสวย
สีสวยเปิดมาตัวแรกก็เป็นแบรนด์เนมเลย
อันนี้จะเป็นสไตล์ผู้หญิง
เน้นผู้หญิง
เน้นผู้หญิง
เมื่อกี้เน้นผู้ชายนะคะลูกค้าอันนี้จะเป็นเน้นผู้หญิงเมื่อกี้คละชายหญิงอันนี้ผู้หญิงเน้นผู้หญิงเลย
ใช่ โอ้ เน้นผู้หญิงแล้วก็
มีความคิ้ว
มีความแฟชั่นสุดคอซ่าค่ะ
คอซ่า
สีชมพูคือแบบชมพูที่ดีมาก อิงงี้ค่ะ
โชคดีมากเลยนะไม่รู้อุ๊ย
ว้า
แล้วดูแขนด้านข้าง
ว โอ้โห อุ๊ยขอโชว์ทรงก่อนลูกค้าจ๋าให้ดูด้านข้างก่อนลูกค้า
สวยสวย
เขาแฟชั่นจริงๆนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อีก7ลูกที่เหลือป้ายโค้ด902นะใครที่อยากได้ลูกค้าเห็นรีวิวนี้แล้วไปตำด่วนๆเลยค่ะนะคะ
GU ค่ะ
4,500 บาทนะคะลูกค้า
ราคาดีมาก
4,500 บาทงาน 90กิโลนะ GU ค่ะ
ว้าว
GU งานลายสกอตสีพื้นลาย่ทางคะผสมมาหมดเลยนะคะ
โดยรวม ใช ส่วนใหญ่จะเน้นงานสวมหัวนะคะลูกค้าเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะออก แนวไหนบ้างลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่เหมือนจะเป็นงานสวมหัวนะ
ใช่จ้ะ
เป็นงานสวมหัวเป็นงานสวมหัว
จะเป็นงานสวมหัวแนวออสเวตเตอร์ไหมพรมอะไรอย่างนี้
แล้วก็เนี่ยที่มองชั้นผ้านะงานเปียงานไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ เยอะ
เยอะค่ะ
เยอะเลย
ใช
เยอะเลย
่ อู้
เนี่ยไซส์ดีทรงสวยีไซส์ใหญ่น้องวีทาบกับตัวเองเลย
ใส่ด เนี่ยใส่ได้หมดเลย XL ได้ลูกค้าไซส์ XL ได้ค่ะ
มันเป็นไหมพรมงานแพงอะ
แนวแบบ อ๋อ เนี่ยงานแบบ crop ได้ลูกค้า งานแฟชั่น
ว้าวตัวนี้น่ารักมากเลย
อะไรอ่ะ
Dog Hunting
โอ้ย
นี่ สวยสวยลูกค้านะคะเน้นงานสวมนะคะแล้วก็เป็นเน้นแบบแนวไหมพรมเส้นใหญ่ไหมพรมเปียนะคะ
ใช่ค่ะ
สีสันน่ารักมากเดี๋ยวให้น้องขึ้นไม้แขวนด้านหลังให้ดู
อันนี้จะเป็นไหมพรมแหวกไหล่แนวแฟชั่นลูกค้าสีสวยมากเลยอ่ะ
สีละมุนนะสีละมุนเลย
อะไร
ขาวละมุน
หุ่น เอามาสิ
หนูวางไว้ข้างๆก็ได้ไม่ต้องโยนข้ามกล้องจ้ะ
ว้าว อันนี้เขาจะไม่ได้แบบว่าเน้นไหมพรมบางเหมือนตัว 901 นะคะ ลูกค้า แต่ก็อาจจะมีติดๆบ้างเนาะ โชว์เลยจ้ะ
หนูโชว์แล้วก็ ทาบกับตัวเองให้พี่ดู
ได้เลย
ทาบกับตัวเองให้พี่ดู
นี่
ทรงสวยทรงสวยรุ่นนี้
แบบครบ แบบ แฟชั่น
งานครอบ
น่ารักอ่ะ
สีสันก็คือมีคละออกมาหมดเลยสีเบจสีครีมสีสดสีเข้มสีอ่อนนะคะงานปักก็มีนะคะงาน ถักก็มีผสมกันนะคะเนี่ย
ใช่นี่งานถักเส้นใหญ่
งานที่ลูกค้ารอกันอะ
อันนี้เป็น GU นะจ๊ะ อันนี้เป็นงานแบรนด์
งานจะไม่เหมือนงาน 902 KWE นะลูกค้า
ใช่ใช่
อันนี้จะเน้นเป็นงานไหมพรมเส้นใหญ่แล้วก็แบบสวมหัวเลย แต่ว่าตัว KWE 902 อ่ะจะเป็นงานมิกงานรวมเลยค่ะ รุ่นหนารุ่นบาง แขนสั้นแขนยาวอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ผสมกัน
มันจะเป็นผสม ว้าว
ไล่สีไล่โทนได้
ไล่สีไล่โทน
นี่
งานคือดีนะลูกค้าจ๋า
จำนวนน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสัก300นะคะบวกลบค่ะลูกค้าประมาณ300บวกลบนะคะ 300บว่กลบผ้าไหมพรมเขาจะยืดได้นะคะตัวนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องวอรี่เรื่องไซส์เลยนะคะผ้าไหมพรมเขาจะยืดได้ค่ะลูกค้าโอ้โห
ประมาณนี้ นี สีสัน เนี่ย ลูกค้าบางคนทักมาหลายเจ้าอยู่นะบอกว่าอยากได้ไหมพรมผ้าหนาๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะ รุ่นนี้ได้นะคะ
แนะนำรุ่นนี้แนะนำรุ่นนี้ค่ะลูกค้า
ใช่รุ่นนี้ได้เลยป้ายโค้ดนะคะ
ตัวนี้ถ้าเอาไปซักเอาไปอบฟูสวยค่ะ
นี่ ใช่
ซักอบฟูสวยอันนี้ขายออนไลน์ได้เลยนะเอาไปไลฟ์สดออนไลน์ได้ตัวนี้
GU ได้
อัพราคาขายหลักร้อยได้เลยค่ะตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังหางานไหมพรมอยากได้ไหมพรมเปียอยากได้ไหมพรมเส้นใหญ่นะคะก็เล่นงานรุ่นนี้ได้เลยสำหรับตัวโกด902
นี่น่ารักอะ
นะคะ
ใช่ฮะ
โกด902 นะคะลูกค้าเนี่ยงานเปียมาอีกแล้ว
ว้า งานเปีย
งานเปียงานแบรนด์งานป้ายนะคะ
อุ๊ย ข้างๆคือดีมาก
อุ้ย น่ารัก
โซคิวมาก
น้องหมาน้องหมา รุ่นเนี้ยเขาจะมีความละมุนละมุนค่ะเขาจะไม่ค่อยติดผู้ชายเยอะเท่าไหร่
ใช่ครับนี่เลยขอทาบเลยนะคะลูกค้าขาเผื่อเป็นแนวทางนะคะพอสวมแล้วก็คือสไตล์น่ารักนี้เลยหรือบางคนจะเอาไปใส่คู่กับกระโปรงเทนนิสนะคะลูกค้าก็เป็นแฟชั่นไปอีกแบบนะคะลูกค้า
นะคะ จะเน้นเป็นแนวผู้หญิง
อุ๊ยนี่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 
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
อุ้ย สีม่วงค่ะ so cute สุดไรสุดมากเวอร์ อุ้ย
อันนี้แค่เห็นงานจาก กระสอบยังไม่ได้คลีนยังไม่ได้
ใช่
ปั่นยังไม่ได้อบอะไรเลยนะลูกค้าแต่ว่างานก็ดูมีคุณภาพแล้วอะ
โอ้โหคุณพี่ค่ะ
นะ
Golden Bear ค่ะ Golden Bear สีน้ำตาลละมุนตุ่นเวอร์แล้วเป็นความแบบว่าตารางแนวแบบว่านักเรียน
หนูย้ำราคาลูกค้าอีกรอบหนึ่ง
<laughs> นักเรียนเกาหลี ได้เลยค่ะลูกค้าขาอย่าลืมนะคะว่าป้ายนี้เป็นป้าย GOAT เนาะนะคะ GOAT 902A ค่ะลูกค้าน้ำหนัก80กิโลนะราคา 4,500 บาทนะคะสำหรับกระสอบรีวิวต้อง CF ลูกคุณพี่อะไรนะ CF
พี่มิกกี้นะคะพี่มิกกี้ได้ไป
พี่มิกกี้ CF ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะลูกค้าจ๋าจะวางเป็นกระสอบใหม่เนาะลูกค้า
ว้า วซาร่า
นะคะวางเป็นกระสอบใหม่อีก7กระสอบสุดท้ายนะคะ CF หลังบ้านได้เลยแม่นะคะแคปรูปไปได้เลยแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ส่งรูปให้แอดมินหลังบ้านเนาะนะคะ ว้าว อุ้ยน่ารักมากเลย
เนี่ยใครที่ชอบสไตล์นี้ลูกค้า
อุ้ยและเนี่ยก็คือ
มันจะมีอยู่ประมาณ300บวกลบค่ะลูกค้า
ใช่แต่งกระดุมด้านข้างอย่างเงี้ย so cute มากขอแยกไว้เลย
งานบงงานแบรนด์นะไปคัดได้นะคะลูกค้า GU Global Work งานแก๊ป่นะคะลูกค้าแล้วก็ลูกนี้มีออกพวกหลุยมีออกหลุยมาตัวหนึ่งนะคะงานแบรนด์เนม high-end
Global Work ใช ใช่ หลุยส์วิตตอง
มีออกมาตัวหนึ่งลูกค้าใครที่อยากได้นะคะก็ไปเล่นลูกใหม่ได้เลยตอนนี้ว่างพร้อมส่งอีกแค่7ก้อนนะคะพร้อมส่งอีกแค่7 ก้อนเท่านั้นนะคะเน้นไหมพรมเส้นใหญ่
ครับผม
เน้นไหมพรมแบบทำราคานะคะตัวนี้ งานป้ายห้อยแล้วเป็นป้ายห้อยที่เป็นหนัง เป็นป้ายห้อยที่เป็นหนังเอาสิ
งาน GU จ้า
GU ค่ะ
แล้วก็ GU อีกตัว GU ต่อกันเลย
มีแค่7ลูกนะลูกค้าหมดแน่นอนรุ่นนี้นะคะหมดแน่นอน ด้านหลังขึ้นราวให้คือสีสันดีมาก
ว้าว
สีสันสวย
สวยมาก
ลูกรีวิวขายแล้วนะคะมีว่างลูกใหม่
นี่
GU ค่ะ
Back Number ค่ะ
back number back number
เป็นขาวครีมนะคะ
นี่เลยนี่เลยนะคะ มีกี่ตัวโดยประมาณ 270 ถึง 300 ตัวบวกลบค่ะคุณพี่270
GU อีกแล้ว
ถึง 300 ตัวบวกลบนะคะจำนวนจะประมาณนี้เนาะถ้าได้รุ่นหนาเยอะเส้นใหญ่เยอะถักเยอะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 250 นะคะ
ใช่ค่ะนี่ ด้านหลังคือปักเป็นตัวอักษรลูกค้างานดีมาก สีสวยด้วยอ่ะ
ซาร่ามา
ซาร่า ว้าว
ซาร่าด้านข้างมีปักแขนด้วยปักอาร์ม
ว้าว ลูกค้าจ๋า โอ้โห นี่ได้หลายร้อยนะบอกเลยงานไหมพรมปักละเอียดขนาดเนี้ยลูกค้า
ลุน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 ระวัง
เอาไปลุ้นงานปักแล้วก็ไปทำราคาได้เลยนะคะ
เอาค่ะ
อุ้ย นี่ Paris โอ้โหลูกค้างานเขาเรียกว่าแบบ งานละเอียดมากเลยอะโอเคเลยป้ายนี้ งานสวมหูอ่ะ Uniqlo นี่
Uniqlo
Uniqlo
Uniqlo งานเปีย
มาระมาอุ๊ย
ไซส์ L ไซส์ L นี่ยังได้อีกเยอะนะเนี่ยลูกค้ายัง
ได้อีกอยู่ จำนวนตัวเยอะเลยนี่ขนาดเป็นแบบว่า feel แบบผ้าหนานะเนี่ย80 โลนี่ได้หลายตัวเลย อิงค่ะ อะไรอะ ตัวอะไร อุ๊ยอุ๊ยเอ้ย ยาย อุ๊ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อ่ะ นี่เป็นงานแบบว่าแต่งแฟชั่นนะคะ feel เว้าไหล่อย่างนี้นะคะลูกค้า
ถ้ารหัสปนกั๊กจะเป็นรุ่นเมื่อกี้ลูกค้า
ใช่ค่ะ
901 นะคะ
ใช่
จะเป็นรหัสโกด901 แต่ว่าตัวนี้จะเน้นแขนยาวสวมหัวทั้งหมดนะคะลูกค้านะแล้วก็เป็นไหมพรมเส้นใหญ่นะคะลูกค้าจะไม่มีปนกั๊กเลยก็คือจะเป็นแบบทรงสเวตเตอร์แบบนี้ทั้งหมดเลยลูกค้านะคะ
แขนยาวสวมหัวใช่ ใช่จ้ะ นี่อีสบอยค่ะแม่
อีสบอย
อีสบอยโอ้โห
มีคาร์ดิแกนไหมคะคาร์ดิแกนมีค่ะลูกค้าป้ายนี้มีนะคะป้ายนี้มีแต่ว่ายังไม่ได้เปิดรีวิวให้ลูกค้าเดี๋ยวรอทำรีวิวเนาะ
GU ออกเยอะมากเลยนะคะ
GU
GU จริงๆแม่แล้วเขาจะเป็นทรงแบบว่า feel แบบขายออกง่ายอ่ะ อันนี้ตัวประมาณ290ลูกค้า นะคะ
GU ก็เป็นแบรนด์ที่ทำไหมพรมออกมาได้แบบเนื้อนุ่มเนื้อนิ่ม่
ใช
นะเส้นใหญ่เขาดีนะคะลูกค้าเส้นใหญ่เขาดีนะคะลูกนี้นะคะโซเอาแล้วนะคะลูกค้าลูกนี้โซเอาแล้วนะความแตกต่างระหว่าง 901 ก็คือตัวนี้จะเน้นงานแขนยาวสวมหัวล้วนทั้งหมดแต่ว่า 901 เขาจะเป็นงานผสมเลยงานกั๊กผ่าหน้าสวมหัวผู้ชายผู้หญิงติดแนววินเทจผสมผสมไป
ใช่ใช่ ถูกต้องจ้ะ
นะคะแต่เนี้ยจะเป็นแนวสวมหัวแล้วก็แขนยาวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ได้ไหมพรมเส้นใหญ่แบบจุกๆงานปงงานเปียนะคะก็มีออกจุกๆเลยราคาเท่ากันนะคะเลือกเล่นได้เลยชอบ
ใช่ครับ
901 เล่นโกด901 ได้
นี
ชอบโกด่ 902 เล่นโกด902 ได้เลยลูกค้านะคะเลือกเล่นได้เลย2รุ่นนะคะเลือกเล่นได้เลยค่ะนะคะส่วนรุ่นนี้มีว่าอีกแค่7ใครที่อยากได้ใครอยากตัดก็ทักแชทได้เลยค่ะลูกค้ามีแอดมิน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
standby รอตอบแชทอยู่ตอนนี้นะคะลูกค้าค่ะทักแชทได้เลยทักแชทได้เลย
ว้าว อุ๊ย
จะบอกว่าฝนจะตกอีกแล้ว
อุ๊ย ดีจัง เป็นงานเดรสไหมพรมลูกค้า
ขายอะไรคะ
อุ๊ยสวยมาก
ขาย
เดรสไหมพรมพี่แนน
ยังไม่มีรูปไงเนี่ย
อุ๊ยดีอะหลายร้อยนะเนี่ย มีติดงานเดรสไหมพรมไปด้วยหนึ่งตัว
งานสวยโดยรวมงานโอเคผ้าเขาสะอาดอยู่แล้วแหละลูกค้านะคะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีผลเลย
อเมริกันโฮลิกค่ะ
นี่
อู้ เอาล่ะ <laughs> จะรีบโชว์แล้วนะ
ฝนจะตก
มาแล้ว
ฝนมามืดแล้ว
เจ้าเขาเรียกว่าอะไร อุ๊ย GU จ้ะ GU แล้วก็คือแบบเป็นงานปักคำว่าลอนดอนนะคะสวยมากลูกค้าเป็นงานแนวครอบนะคะลูกค้าจ๋า บอกเลยว่าช่วงนี้นะจะเข้าสู่หน้าหนาวเนาะ
โชว์นี้พี่หน่อย
ว้าว อุ้ยขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย โอ้โห
สวยมาก
สวยมากลูกค้าจ๋าแล้วคือไซส์นี้ก็คือไซส์แบบว่าแอดบีใส่ได้นะคะเป็นไซส์ L ลูกค้า ไซส์ L ค่ะ งานโหละเอียดอ่อนมากซูมเลยซูมเลยค่ะ โอ้โห น้องปลาบู่ทองไม่ใช่ปลานีโม่อ๋อไม่ใช่
ก็ยังไม่ใช่
ไปเรื่อย <laughs> ปลาทะเลชนิดหนึ่งนะคะ
ไม่ได้อยู่ในทะเลอยู่ในคลอง
ขอลองล่ะ GU ค่ะนี่ไหมพรมเส้นใหญ่ GU GU เขาทำงานแบบว่าไหมพรมเส้นใหญ่อย่างเงี้ยค่อนข้างออกมาแนวแบบวัยรุ่นฮิตเลยลูกค้า น่ารักเลยอ่ะ ว้าวโห กระสอบนี้บอกไว้ก่อนว่าคัดแบรนด์ได้เยอะนะเนี่ย แต่ว่าแบรนด์มากแบรนด์น้อยลูกค้าจ๋าลูกค้าต้องลุ้นในกระสอบนะคะ นี่ Global Work ค่ะ Global Work สไตล์แบบว่า นักเรียนนักศึกษาได้นะคะเอาไปขายโซนแบบว่าแถวโอเชียงใหม่พวกดอยๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบอกเลยนะว่ากำไรดีแน่เขาค้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเอาไปเตรียมตุนไว้เลยต้อนรับลมหนาวเนาะแม่เนาะนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าเนี่ย
เพิร์ดแล้วไปแล้วก็มา
งานคือน่ารักมากนะคะ สวยมากเลยอ่ะ นี่
น้องวีเดี๋ยวฝากงานรหัสนี้หน่อยจ้า
ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ารหัสนี้นะคะป้ายโกดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นเลยนะคะโกด902A นะคะลูกค้าขาน้ำหนัก80กิโลนะราคาคือดีมาก 4,500 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งงานนะคะจะเป็นงานเน้นแบบว่าไหมพรมสวมหัวนะคะลูกค้าคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าใครสนใจตัว901นะคะก็ จบคลิปแล้วย้อนดูได้เลยแม่เพื่อถูกใจใครหลายๆคนเนาะนะคะขออนุญาตโชว์ด้านหลังก่อนงานสวยมากนะคะ นี่ โอ้โหคุณพี่บอกเลยว่าแฟชั่นสุดนะคะ
รีวิวขายแล้วนะ
ใช่อะ โอ้ย เนี่ย
ตีฟูไหมพรมยังไงคะตีฟูไหมพรมก็คือลูกค้าเอาไปอบอะค่ะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เอาไปอบความร้อนนะคะแล้วผ้าไหมพรมเส้นใยเขาก็จะฟูขึ้นนั่นเองนะคะแค่เข้าเครื่องอบความร้อนค่ะลูกค้า
อุ้ยน่ารักอ่ะ ใช่ค่ะ อ่ะอันนี้ขอโชว์
นำเหนือ
1 2 3
ไม่ได้ตั้งใจเลยเนี้ยมาตั้งแต่ตัวแรกเลยอันนี้
เลยตัง สวยมากสีชมพูคาวาอี
ซาร่า ให้ตายเถอะซาร่า
อ้าว ว้าวให้ดูทรงเลยลูกค้าจ๋าเชื่อสิว่าใครหลายๆคนแบบว่า ชอบแน่นอนลูกค้าแนวไหมพรมแบบนี้เมื่อเช้ามีถามมานะว่าไหมพรมสวมหัวแนวเน้นแนวไหมพรมผ้าหนานะคะรหัสไหนเนาะนะคะแนะนำเลยแม่โกด 902A โอ้โหบอกเลยว่าจึงราคาน่ารักราคาคือดีมากนะคะจำนวนตัวก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะนี่ ขออนุญาตโชว์อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวฝนจะมาแล้วนะคะ นี่ แนวแบบว่าแฟชั่นวัยรุ่นน้องๆนะคะน้องๆนักเรียนได้นักศึกษาได้นะคะหรือว่าจะเอาไปขายแถวสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเชียงใหม่ดอยต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะนี่